ผักบุ้งน่ากินอย่างนี้ป้ายุ้ยจะทำแกงเทโพผักบุ้งหมูสามชั้นดีกว่านะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ เพราะผักบุ้งมียาง ผักบุ้งจะได้ไม่ดำค่ะ หั่นท่อนพอประมาณนะคะ ยาวสักประมาณสัก นิ้ว หนึ่งนะคะ แล้วก็ล้างผักบุ้งนะคะ ซาวในน้ำให้ทั่ว แล้วก็ล้างน้ำออกค่ะ ล้างแล้วเอาขึงใส่กระจาดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลวกผักบุ้งก่อนที่เราจะแกงอะค่ะ น้ำเดือดแล้วเราใส่ผักลงไปลวกให้สุกเลยค่ะ แล้วน็อกด้วยน้ำแข็งนะคะ ผักจะได้สี ไม่คล้ำ ใช้ไฟอ่อนรวนน้ำพริกนะคะ หยอดกะทิทีละน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆผัดรวน พอแห้งเราก็ค่อยๆหยอดกะทิลงไป ผัดรวนให้น้ำพริกขึ้นฟูค่ะ ตอนแรกใช้ไฟค่อนข้างอ่อนมากก่อนนะคะ ไม่งั้นน้ำพริกจะไหม้ ง่ายค่ะ หยอดกะทิทีละน้อยแล้วก็ผัดไป จะทำให้น้ำพริกฟูค่ะ ค่อยๆหยอดค่ะ น้ำพริกเริ่มแตกมันแล้วนะคะ แต่ว่าแกงเทโพ จะไม่ผัดจนน้ำพริกแตกมันเยิ้มนะคะ จะพอจะแค่พอขึ้นแตกมันสีแดง แดงของน้ำพริกแล้วก็เริ่มหอม ป้ายุ้ยจะเอาแตกมันแค่นี้แหละค่ะ ป้ายุ้ยก็จะหยอดกะทิไปเรื่อยๆ เพราะถ้าใส่ทีเดียว ก็คือจะใส่เป็นน้ำเลย ใส่ทีละนิดนะคะ แล้วเดี๋ยวป้ายุ้ยก็จะเอาหมู ลงไปรวนกับน้ำพริกนะคะ ผัดรวนให้สุกอะค่ะ แล้วเราจะปรุงรส เราปรุงรสตั้งแต่ตอนที่เราผัดรวนน้ำพริกเนี่ย ก็จะทำให้กลิ่นเครื่องแกงชูขึ้นมา หอมขึ้นมาอีกค่ะ อันนี้เป็นการแกงแบบโบราณนะคะ พอน้ำพริกเรารวนได้ที่แล้ว เราก็จะเอาเนื้อสัตว์ มารวนกับน้ำพริก สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์ก็จะไม่คาวด้วยค่ะ เห็นไหมคะ การรวนอย่างเงี้ย น้ำแกงยังดูข้นด้วยเนื้อน้ำพริกนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใส่ เนื้อน้ำพริกมาก เนี้ยป้ายุ้ยใช้น้ำพริกแกงซื้อ ซึ่งจะเผ็ดมาก ถ้าเราใส่ให้น้ำพริกมันเยอะ โดยที่เราไม่รวนเนี่ยค่ะ มันจะเผ็ด มันจะเผ็ดมากเผ็ดเกินไปนะคะ แต่ถ้าเราใช้การรวนอย่างเงี้ย เราจะได้น้ำแกงที่ไม่เผ็ดมาก และมีน้ำน้ำพริกข้นนะคะ นี่ก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ ผัดตอนนั้นมันเป็นน้ำมัน ใบมะกรูดก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมา เลยใส่กะทิส่วนที่เหลือค่ะ แล้วก็ ใส่ผักบุ้งที่ เราลวกไว้นะคะ น้ำมันน้อยไปหน่อยนะคะ เราสามารถใช้น้ำเปล่าเติมไปนิดนึงได้นะคะ เอาให้ดู เหมาะสมกับ เนื้อผักเนื้อหมูในกระทะนะคะ ก็ประมาณแค่นี้ละค่ะ ว่าเราจะปรุง รสอีกทีหนึ่งนะคะ หวานแล้วแต่ว่ายังขาดรสเค็ม ใส่มะขามเปียกเป็นอันดับสุดท้ายเลย
เพราะถ้าผักยังไม่นุ่มได้ที่ ถ้าเราใส่น้ำมะขามเปียกลงไป น้ำมะขามเปียกจะรัดผัก ไม่ให้นุ่ม ก็จะแข็งกระด้างอยู่อย่างนั้นนะคะ
ตะหลิวตัดผักก็ดูแล้วว่า นุ่ม นุ่มใช้ได้แล้วนะคะ คราวนี้ ก็จะปรุงรสทีเดียวให้เสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ป้ายุ้ยก็จะปรุง ใส่ น้ำมะขามเปียกไปแล้วนะคะ แกงเทโพก็จะมีรส เค็มหวาน แล้วก็เปรี้ยวตามมาติดๆนะคะ แต่ว่าจะไม่เปรี้ยวแหลมค่ะ เพราะฉะนั้นส้มมะขามอะค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้ว มันจะเปรี้ยวแหลม แล้วแก้ไม่ได้ค่ะ
แกงเทโพของป้ายุ้ยสุกแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ